สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ดูคลิปวิดีโอนี้นะฮะ วันนี้นะครับผมจะพามา สาธิตนะวิธีการถนอมนะหรือเก็บมะม่วงให้ ให้ไว้นะฮะเก็บไว้กินนานๆนะฮะโดย โดยวิธีธรรมชาตินะธรรมชาตินะ นะครับเก็บไว้ได้เป็นเดือนหรือสองเดือนนะ นะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็มีอยู่สองชิ้นนะครับก็คือ หนังยางนะฮะแล้วก็ถุงพลาสติกนะ นะครับ ซึ่งหากว่าถ้าหากเราทำ ใช้หลักการโดยทำสุญญากาศก็ได้นะครับท่านใดที่มีเครื่องดูดสุญญากาศนะครับทำให้ดูดสุญญากาศนะนะ นะครับนี่ก็นี่ทำให้ได้อย่างนี้นะฮะนี่ นะ นะ ทำเสร็จแล้วเอาเก็บไว้ที่ไหนฮะเอาไปเก็บไว้ที่ความเย็นนะใช้ตู้เย็นนะเก็บไว้ในตู้เย็นจะใช้ได้ประมาณสองเดือนสามเดือนนะ ก็ไม่สุกนะครับมันจะอยู่เงี้ยนะ เป็นสองสามเดือนนะ เราจะสามารถเก็บ มะม่วงของเราที่เราชื่นชอบนะหรือว่าที่สวนนะ นะครับพันธุ์ที่อร่อยอร่อยเก็บไว้ตอนนู้นฤดูที่ คนอื่นเขาหมดเราก็ยังมีกินมีทานนะเราเก็บใส่ตู้เย็นไว้นะนะครับทำอย่างนี้นะนี่เนี่ย นะก็มี ทำก็รีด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 ออกนะฮะ แล้วก็เก็บในตู้เย็นนะฮะ ซึ่งมีวิธีการที่ง่ายมากนะ <laughs> ง่ายมากนะนี่ดูแค่นี้ก็รู้ว่าไม่ต้องสาธิตให้ดูนะนี่ทำเสร็จแล้ว นี่ นะครับ แล้วก็เก็บไว้ที่ตู้เย็นนะครับจะเก็บไว้ได้เป็นนาน สามเดือนก็ได้นะสองเดือนก็ได้โดยไม่สุกนะครับ ครับเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้ก็พักวิดีโอไว้นะครับ นี่มาดูวิธีทำเสร็จแล้วนะครับ ทำเสร็จแล้วเนี่ย เป็นมะม่วงที่ผมใช้ก็คือมะม่วงที่เก็บมาจากต้นนะดิบค่อนข้างดิบแต่แก่แล้วนะ ดิบแล้วนะ เนี่ย ท่านจะสามารถเก็บได้ไว้เป็น สองสาม เดือนเมื่อ เมื่อฤดูที่เลย มะม่วงมันหมดแล้วนะเราก็จะเอาออกมาขายหรือว่าออกมาจำหน่ายได้ สำหรับบางท่านอาจจะบอกว่า อยู่ที่สวนมีเป็นตันนะ ครับเราก็เลือกที่ลูกโตๆนะมาคัดเลือกไว้นะ คัดอย่างนี้แหละนะครับ ตามตัวอย่างผมนี่แหละคัดถ้าท่านที่มีซินดูด ดูดสุญญากาศก็ใช้ซินดูดสุญญากาศส่วนสำหรับผมนะ ใช้วิธีนี้นะ นี่ครับ รีดแล้วยางรัดนะ แล้วก็ไปเก็บในตู้เย็นนะ จะจะอยู่ได้ประมาณสามเดือนนะ นะครับโดยไม่เน่านะ แล้วก็ไม่สุกด้วยนะครับ ซึ่ง ท่านผู้ชมทางบ้านลองไปทำดูนะครับเป็นวิธีการถนอมอาหาร เพื่อจะ เก็บไว้ได้นานหรือว่าเอาไปใช้ตอนฤดูที่ มะม่วงหมดแล้วเราค่อยเอามาจำหน่ายจะได้ราคาดีนะฮะ นะครับเอาวิธีการนี้แหละ นะครับ นี่เป็นวิธีง่ายๆที่สุด นะครับที่สามารถทำได้ทุกคนนะ นะครับ มะม่วงที่ใช้ก็ล้างเรียบร้อยนะล้างแล้วนะแพ็ค แพ็คดูอย่างนี้นะใส่ตู้เย็นนะ นะครับใส่ตู้เย็นของเรานี่แหละนะครับหรือว่าช่วงเย็นนะ จัดเรียงให้สวยงามแล้วก็ เตรียมพร้อมที่จะเอามาจำหน่ายหรือกินในอนาคตนะครับสามเดือนสี่เดือนเมื่อมะม่วงหมดนะครับ นี่คือคลิปง่ายๆสำหรับของผมที่ใช้ได้นะใช้ได้จริงด้วยนะครับ ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิป คลิปเด็ดๆนะนี่นะฮะ คลิปดีๆเด็ดๆสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตาม เกร็ดความรู้ที่ลืมไปแล้วนะฮะ นึกไม่ถึงนะครับ ติดตามชม เกร็ดความรู้เรื่องการเก็บอาหารหรือว่าคลิปเด็ดๆที่สามารถใช้งานได้ ของผมอีกต่อไปนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ